สวัสดีค่ะ พี่น้องตังหลาย <laughs> มาเปิดคลิปมาก็สีผมจ๊าบเลยนะคะ ก็วันนี้เราจะพามากินนะคะ กินตำกินตอนกลางคืนนะคะ ตอนกลางวันไม่อยากกินนะคะ ตอนกลางคืนกิน นี่เชฟ <laughs> ตำส้มตำนะคะ กินของทะเลนะคะ วันนี้คือแซ่บแน่นอนนะคะ ตำตอนกลางคืนก็จะประมาณนี้นะคะ ต้องส่องไฟ อ๋อ เอาแซ่บๆ ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำปลาน้ำ ว้าว ปลาร้า ปลาร้า
หมดแล้ว
บีบมะนาว ว้าว โอเค เราพร้อมกินแล้วใช่ไหม พี่ๆ FC นี่นะคะ แต่งจานก่อน แต่งจานก่อน นี่
แล้วเราก็ลองกิน
นี่นะคะ ปลาหมึกกับแซลมอน โห น้ำมันอะ โอ้โห เดี๋ยวให้ดูหน้าตาชัดๆ อันนี้ปูอัด ปูอัด ว้าว กุ้งสด กุ้งสด นี่ ใส่เสียงกันเนาะ เสียงอ่ะ
มันดูงามอีกต่อ
ไอ้ยา นี่นะคะของเรา หน้าตาของเรา ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยถ่ายดีกว่า จะเทแล้วนะ จะเทแล้วนะ <laughs> ลุ้นกัน ลุ้นกันใช่ไหม
รู้เลย
นี่นะคะ ปลาร้า ละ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  น้ำหายหมด นี่ หายหมดเลย มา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  มา
เอาตะเกียบมาแค่นั้น
มาคนละข้าง
ได้แล้วใช่ไหม
มานั่งคนละข้างเลย
อ่า อยากกินปลาหมึก
เอากล้องไม่ได้นะนี่
นั่งกับคนชายมา มันนั่งกินนะกัน
ไม่เห็นเจ๊ใช่ไหมตรงนี้นี่
อือหือ
มีแต่เสียงก็พอ
มันก็หันข้างๆมันขยายมาถึงนู่นเลยนะเห็นอยู่ เดี๋ยวหันหน้าจอมชัดๆเกิน
รู้
หัน
นะ
ตอนนี้มันล้มเดี๋ยว
กระเสือ
หัน
อะไร
มันขยายมาอีกอันนี้แค่เฉยนี่หันมาแพ้วตีนี่นี่ หันมาแพ้วตี
ขนาดนั้นเลยเหรอ
พูดเยอะไม่ได้กิน
กินแล้วกินแล้วเดี๋ยวถ่ายก่อน
โอ้ทำไมปลาหมึกใหญ่อย่างนะ
ไม่ใช่อะไร
อืม
ว้าว น่าอร่อย
อือหือ
ต้องกินดิบเนี่ย
มาค่ะพี่พี่
มา
พี่พี่ มาเลยค่ะ
หน้าใหม่อะฉันนั่นดิบ
อันนี้ ปลาแซลมอนนะคะนี่ปลาแซลมอน
กุ้งสดอยู่ใช่ไหมเนี่ย
จุดชูลง
เออทิชชู่ไม่มีอ่ะ
นู่นอยู่ที่ช่องนะ อันนี้คือปลาแซลมอน ทำสุกแล้วประมาณครึ่งครึ่ง
อืม
อืม กุ้งดิบ
อือหืออือหือเสียง
สุดยอด
แซ่บอีหลี อืมต้องเอาพริกเยอะ
ใช่ต้องเอาปลาพริกอ่ะ น้ำพริกยัง นั่นไหนเนี่ย
ๆจืดนะ
อืม
เจอของ
เมื่อกี้น่าจะใส่กุ้งแห้งหน่อย
ลืมหรือเปล่า ทุกทีไม่เคยกินพริกแบบ นี้เลยนะคะ
กินกับพริกใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม อืม <gasps> อือหือ
เข้มข้นอืม
กัดดวนพริกนี่ สุดยอดเลย
อืม
เค็มปลาหมึก ปลาหมึก อันนี้ก็ ทำสุกแล้วนะคะปลาหมึก
มันจะดิบไม่กุ้ง
นี่คือปูอัด
อืม
ปลาแซลมอน
เด็ดตามแอปกัน ใหญ่เกินเลยนะปลาหมึกอะเข้าปากมันเนี่ย อืมแซลมอนหอม
อือหือ จบ
ปลาแซลมอน
อืม
วันนี้ไม่พูดมากกินโชว์อย่างเดียวนะคะ
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้อ่ะ
อือหือแซ่บเผ็ด
มันมาก แซลมอน
สองมันนะ
กุ้งดิบกุ้งดิบ
แม่น้ำลายไม่ไหลใช่ไหม แม่
แม่กินหนึ่งชิ้นเลย
แค่ชิ้นเดียว
ปลาหมึกจุกเนี่ย
ปลาหมึกไว้ให้กิน
อืม
ยังไงไม่บอก มันไหน
อืม สุดยอด
เอาโหนดเด้งมา
แต่ร้านก็ยังนั่ง
เยอะ
ปลาหมึกหนวดปลาหมึก
เผ็ดมากเลย กินไปกินมาเผ็ดมาก
สุดยอด เผ็ด
กินแบบสุดยอดนะ กินนะ
อยากกินก็กินไม่ได้
เอาเลย
เผ็ด
มันเผ็ด มันจิ้มไปแล้ว แกนี่นะปลาหมึก
กุ้งนี่ไม่แดกเยอะเลย เจ๊มีสองตัวยังไม่ไหว
หก
มีสามตัว
ใช่ไหมไม่เยอะเหรอน่ะ ไม่เกิน3-4 ตัว
ดูนะน้ำตาจะไหล เผ็ดไม่เผ็ด
อร่อย
แม่อะไรอีก ปลาบึก
เอาอันปลาแซลมอนอันชุบของ
มันมีไม่หนีกันแหละอันชุบเนี่ย
มันจะหันเรื่องได้อะมันอ่านเลย
ก็ใครสุกพอง
ชุบพองอยู่
แซลมอน เผ็ด
แค่ท้องแซลมอน เดี๋ยววันหลังจัด เนื้อแซลมอน
ไหนใส่หน่อยๆอ่ะเนาะ
เอาเว้ย ชี้ของต้มปูนะ
ขนาดนี้ชอบพริกเยอะสุดนะ ยังสวาสวานะ
ได้3 ตัวไม่ไหว
เอาบึกเอาที่น้ำสิ
บึกอ่ะ
แม่กินแต่ปลาหมึก เพราะปลาหมึกสุกแล้ว สุดท้ายก็อิ่มมากเลยนะคะ กินไม่หมด <laughs> ใกล้หมดแล้วนะคะ ก็ วันนี้มายั่วน้ำลาย PFC เนาะ ไม่ได้ทำคลิปนานก็ทำคลิปแบบ แนวกินแนวเที่ยวไปหลายๆแนวนะคะ อิ่มแล้ว คุณแม่เพิ่งมานั่งกินด้วยนะคะ อ๋อถั่วฝักยาว ตอนแรกไม่มีใครกิน แม่มันนั่งกิน อันนี้แค่เอามาโชว์ <laughs> อันนี้ก็กินเลยแม่
ทำผมนะ
โห ถ้ากินอันนี้นี่ สุดยอดเลย แล้วก็กินอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เจ๊หอมหนีแล้ว เอาพริกโรยสักนิดเดียว แซลมอน แซลมอน ท้องแซลมอนนะคะ
เริ่มจุกแล้ว
แซลมอนอ่ะเอาตรง กินตัวสุดท้ายครับ
เริ่มอิ่มแล้วเว้ย
ทำหนึ่งถาด กินได้ทั้งบ้าน อิ่ม อิ่มจริงๆค่ะ หมดแล้วเหลือแต่พริก เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาทำอะไรกินนั้นก็ รอติดตาม คลิปหน้านะคะ จะมาทำกินอีกนะคะ แนว มาล่า มาล่า เนาะทำเป็นไหม <laughs> ต้องถามคนนี้ เพราะว่า <laughs> ทำไม่เป็น
มาล่า
มาล่า มาล่า อัน บอกให้เขาลาดปดแดงให้ก็แล้วนั่นน่ะ แกเขากินนั่นน่ะ เบิร์ดมีสำเร็จรูปอ่ะ
มาทำเอง
หรือว่า เรามาปรุงเพิ่มอีกเนาะ
ทำเป็นอยู่
เอาเฮ็ดนะก่อนมาราด เดี๋ยวรอบหน้ามากินมาล่าให้ดูนะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ FC นะคะ ที่มาดู มายั่วน้ำลายพี่ FC เนาะ อิ่มกันทั้งบ้าน รอบหน้าก็จะมาทำ หรือว่าเราไปซื้ออันนั้นก่อน เหนืออัน ปิ้นอันใหม่อันนั้นก็เป็น 2-3 บาท แล้วก็เอามาตุ๋ม แล้วก็เอาเป็นไม้อะไรมาราดจอมเนาะ แล้วก็จะกินไปเรื่อยๆแหละค่ะ คอยดู <laughs> คอยติดตามนะคะ ว่าเราจะกินอะไร มาให้พี่ ทำให้พี่ได้ดูเนาะว่าเราจะกินอะไร กินมาล่า หรือจะกินอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อย ซับไม่ขึ้นเลย ช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปนะคะ จะพยายามทำคลิปทุกวัน <laughs> อิ่มแล้ว ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ